ให้กันออกมาบาด
อันนี้เฮ็ดหยังนี่สุมไฟเพื่อหยังนี่คือเห็นสุมไฟเป็นปล่องเป็นปล่อง
ตัวนี้ เอาใบออกมาแล้วก็สุม
อ๋อ
เพิ่นว่า คือคนโบราณเพิ่นว่าอิหยังคาร์บอนคาแบนเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
รนคาร์บอนให้กกมันเหงา
โอ้ตอนสิเฮ็ดดอกบ่
มันรับ ตอนสิเฮ็ดดอก
โอ้เพิ่นลดคาร์บอนนำครับผม
มันรับคาร์บอนเพิ่นว่า
โอ้เอาควันขึ้นไปจังซี่
ควนขึ้นไป
ควันขึ้นไปอบจังซี่โอ้
มันก็ ซ้ำคนสิสมัครตายบาดนี้เพิ่นก็สิออก
อืม
หน่วยมาจังซี่เพิ่นว่า
โอ้สูตรเพิ่นเนาะสูตรเพิ่น
สูตร
โอ้มีซุหม่องเด้นี่
มีสุซ่อง
จุดตอนไหนนี่ยามจุด
ตอนก่อนสิออกดอกกันตอนงดน้ำมันล่ะ
ตอนกำลังงดน้ำเราก็
กำลัง
พากันมาจุดเลย
งดน้ำเขาก็เบิ่งบรรยากาศ
เออ
เขาก็มา สุมให้ควนมันห่มจัก เบิดสวนนี่ก็ประมาณ3 มื้อจังแล้วนะ3 มื้อถึง 4 มื้อ
โอ้ 3 มื้อจุดแต่ละแถวบ่คือจั่งใด
จุดแต่ละซ่องเว้น
โอ้พู้นเนาะเห็นตลอดเลย
ไปเรื่อย จุดมื้อหนึ่งนี่สิทั่วให้
อืม
มื้อสองก็ทั่วให้เฮาบ่ได้จุด เป็นคลองไปเลยนะ
โอ้
จุดทั่วให้
โอ้โอ้ มันก็สิล่มอยู่นี่แหละว่าติ
มันก็สิลมพัดไปพัดมา
โอ้
นี่คือต้นนี้
โอ้ยสิดกแฮงนี่ต้น
ต้นนี้นี่เพิ่นเป็นต้นเดียวนี่
เออ
ต้นเป็นต้นเดียวต้นนี้บ่เป็น
อืม
เฮาก็ยังได้อยู่นี่ที่ไร่ก็
บ่เป็นจั่งใดก็ยังนี่เด้
เพิ่นสิไล่
รอบสองบ่นี่ฮะ
บ่
นี่
ต้นนั้นรอบสองกำลังสิไล่ออกมา
โอ้
กำลังเหยียด ตีนหนูก็บ่หลายดอก
โอ้นี่เนาะนี่เนาะ
น้อยๆน้อยๆ
โอ้บ่หลายก็คือจังว่ามันตุปุติปิอยู่เนี่ยพอสิว่า
มัน ก็คือว่าบ่ได้ดอกเพราะว่ายอดมันมาล่ะ
โอ
ยอดมัน้มาเรียบร้อยล่ะ
เอาคันยอดมานี่มันทิ่มบ่
มันสิบ่สนใจให้เป็นดอก
โอ้มันสิบ่สนใจเป็นดอก
เขาว่า
ฮ้วย
ยินเขาว่าจังซี่ล่ะมันก็
โอ้
สิทายที่อาหาร
มาใบ
มาใบ
โอ
บาดนี้มันก็สิบ่อันนี้ใน
้ บ่สนใจดอก
บ่สนใจดอก
โอ้ตัวนี้คือบะอันดอกมันเป็นจั่งซี้แล้วเขาเอิ้นพวกอิหยังนี่ดอกใหญ่ๆจั่งซี้
มันเขาสิเอิ้นว่า หัวกำไลดอกหอมนี่ละ
โอ้กำลังสิบานเนาะ
ใกล้สิบานแล้ว
กะมันก็มีใบอ่อนออกมาจั่งซี้
ใบอ่อน
บ่เป็นหยังพอดี
บ่เป็นหยังนี่เขาว่าพระเอกเขา
นี่เข้าสูตร โอ้เข้าสูตรเลย
เข้าสูตรเลย
โอ้
กันได้แบบนี้
โอ้คันได้แบบนี้ก็บ่เป็นหยังบ่นี่
บ่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
ก็บ่เป็นหยัง
มันมาแล้วม้วนนี้มาแล้วม้วนนี้มาแล้วม้วนนี้ออกมาที่หลังก็บ่เป็นหยัง
อื ม อืมคันออกมาอีกก็สิ
ออกมามันก็สิแบบปั๊บน้อยเดียว
โอ
ออกมามันก็สิสั้นๆ
้ โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าหมู่มันออกมายาวแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่เนาะนี่เนาะลักษณะนี้เนาะ
มันก็สิออกมาหน่อยๆ มันก็บ่
มันก็สิไปเลี้ยงหน่วยบ่บัดนี้
มันก็บ่มันบ่กระทบเพราะว่า มันมีใบเก่าหลายใบใหม่นี่ ออกบ่ยาวก็บ่เป็นหยัง
โอ้ โอ้ดีแฮงเว้ย
นี่คือต้นนี้ ไว้
โอ้ ต้นนี้
เพิ่นนี่มาเพิ่นบานแล้วบ่ได้สม
โอ้
เพิ่นบานแน่แล้วมีรุ่นแรกมาเนาะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นเนาะพุ่นเนาะ
มีรุ่นแรกมา เป็นหางแง่
โอ้มันเป็นก้อนหมู่
เป็นก้อนหมู่
บ่ได้สมนี่ก็บ่ติดบ่คือจังได
ก็ติดคือกัน
ติดคือกัน
แล้วแต่เพิ่น
โอ้
ก็บ่ได้อันนี้
นี่มันติดแล้วแม่นบ่นี่จังซี่
ยังท่านได้ฮู้ดอกเพราะว่ามันก็สิโลนไปเรื่อยอยู่
เอาบ่ทันฮู้บ่
เพราะว่ามันหลายเด้
โอ้
มันหลายมันก็สิโลนไปเรื่อยอยู่
โอ้
มันหลาย
นี่ก็สิบ่แม่นนี่บ่แม่นติดหรือบ่แม่นบ่จังซี่เขาเอิ้นว่าติดไปบ่
บ่ มันต้องหาแง่ใหม่เขานี่เขาจนจำนี่
โอ้
คันบ่โลนก็ มีสิทธิ์ติด มันเป็นขึ้นเกล็ดขึ้นหน่วยทอนี่ปลูกโปรตีนพุ่นจังสิฮู้
โอ้
ช่วงนี้มันก็สิโลนไปเรื่อยๆ
แต่ว่าในซ้อนี่มันมีทั้งตัวผู้ตัวแม่บ่นี่
นี่
ใส่
อยู่ในนี่ล่ะ
บ่โอ้อยู่ในดอกมันนี่เนาะ
อยู่ในดอกในเดียวกันนี่ล่ะ
มันสมบูรณ์อยู่เนาะ
มัน
สมบูรณ์เพศเนาะอยู่ในดอกเดียวกันโอ้
ผสมกันเอง บ่ได้มาปัดดอกเพิ่น
คัน ว่าตอนเขาปัดจังไดนี่ปัดจังซี่บ่อุ้ยปัดจังซี่บ่ครับ
ปัดเขาว่าปัดไปปัดมาเอาฝ้อยปัดไปปัดมากับพ่อ
โอ้นี่จังซี่บ่
กันตอนเพิ่นบาน
ตอนมันบานจังซี่
เอาฝ้อยไปปัดไปปัดมานี่ล่ะ
โอ้
พ่อ
โอ้ดกแห้งไว้ต้นนี่พุ่นล่ะ
ตัวนี้
หลายแรง
มันกระดก แตงออกหลาย
โอ้ แต่สะอ่อนเนาะ โอ้ แจ๋วแห้งแจ๋วแห้งงามคักในสามโลกก็โลดทุเรียนอิหยังคือคักแท้ โอ้
มันก็ ตอนรวมนี่เป็นแน่อยู่ตอนเทิงนั้นบ่เป็นปานใดถือฝนนั่นล่ะ
อืม
เป็นย้อนฝนธรรมดาคันบ่ฝนนี่บ่ 150% โลดล่ะบ่แม่นว่า100โลด
โอ้ เออ
เพราะว่า มัน ออกมาเบิดแล้วเห็นเบิดคุต้นเลยนะ
อืมบาดนี้ฝนมาพา
เพียง แต่ว่าฝนมาอันนี้ต้นใดมันพัฒนาบ่ทันได้
อืม
คืออันเหยียดดินหนูมันทันได้เหยียดดินหนูนี่มันฟอไปเลย
เฮาเฮ็ดอีกรอบสองบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้คือผ่านไปเลย
ก็คือ ก็คันได้ก็
บ่เต็มที่บ่
เว้าง่ายๆซะคันเฮางดมันก็สิงดต้นนี้มันสิฆ่าต้นเป็นหัน
โอ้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 
แต่ว่านี่ล่ะข้อดีของต้นเดียวมันสิอาจสิปิดหัวน้ำได้นะ
อืม
ของต้นเดียว
ครับครับอ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ก็ มันก็โพดแล้วล่ะซ้ำนี่บ่อันนี้ดอก
เนาะ ผมก็ว่าอยู่
แต่ว่า ให้มัน บ่เป็นก็ให้มันบ่เป็นอยู่นี่เราบ่ต้องซีเรียสกับมัน
เออต้นเป็นมันก็มี
ต้นเป็นก็มี
โอ้แม่นแม่นช่วงเจ้า
แต่ว่าในหลุมเดียวมันเป็นนี่คือต้นนี้
โอ้พูดอ่ะมันก็เป็นอยู่ได้อล่ะ
ต้นนี้มาแบบหลาย
เนี่ย
งานี่
เห็นบ่น่ะ
รุ่นสองนี่มาหลายอยู่งาน
ดอกมัน โอ้พี่ โอ
มีรุ่นสอง
้ โอ้คันใบมาเพิ่นสิยุบว่าติเพิ่นนี่ติ
คันใบมาเพิ่นสิบ่สนใจนำดอก
อืม ตัวนี้ก็บ่ทันมาเดะนี่แหละเนาะ
เออต้นนี้มาแล้วใบน่ะ
มาแหน่อยู่แม่นบ่
มาเบิดแล้วจนสิแก่แล้วล่ะ
โอ้
แต่ว่าพลังงานเพิ่นยังนะเพิ่นก็เบ่งออก้ไป
โอ โอ้ความหมายของมันเนาะ คือพลังงานเหลือมันก็สิออก
พลังงานเหลือ
ป๊าดที่เป็นทั้งสอง
ตัวนี้เป็นทั้งสองกับ อันแม่น
โอ้ยก็คิดว่ามันสิเป็นหมดหั้นล่ะเบิ่งแล้วเบิ่งรอบสองมันก็มีแหมว่าสิว่า
ก็จังว่านี่ล่ะบ่ได้คิดเอาดอกมันบ่กี่เปอร์เซ็นต์นะม่วนนั่น
โอ้ อืม
ม่วนนั่นบ่กี่เปอร์เซ็นต์
ระยะเท่าใดก่อตัวนี้เมตรหนึ่งบ่ก็ว่านี่
ตัวนี้ กะเอาเลยแต่ว่าปลูกใหม่นั่นเม็ดหนึ่งแต่ว่าตัวนี้กะเอาเลยบ่ได้ว่า
อืม
ประมาณเม็ดซาว
ครับ
เม็ดซาวเม็ด30
อืม โอ้นี่บ่ต้นเดียวนี่บ่
นี่ต้นเดียวต้นเดียวมันเป็นโรคบาดนี้ต้นนี้
เออ โอ้บ่ อืม
นี่ละ
เป็นโรคอิหยังคือสมบูรณ์อยู่นี่
คันเป็นโรคมันสิบ่เป็นหน่วยเป็นโรคหางเน่าโคนเน่านี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิเซาแล้ว
ไว้ นี่เด้นี่เด้ นี่แม่นบ่นี่ตามัน
บ่มาดอกยุบไปนั่นล่ะคันแม่น
โอ้ยุบบ่ยุบเฉยบ่จังซี่
เพราะว่ายอดมันมาหลาย
โอ
ย้อดมันกินเบิดต้นนี้นี่มันเป็น หางเน่าโคนเน่ารักษากำลังฟื้น
อืม
ใส่ยาไป3 เทื่อ กำลังออกยอดออกแหนงมา
โอ้
ก็ออกอยู่มันก็เป็นออกช้าๆกว่าเขาเนี่ยนะมันก็สมบูรณ์อยู่
อืม ครับ
แต่ว่าช้าพี่ต้นเดียวต้นอยู่พี่ที่ทางพี่
โอ้งามเนาะงามคักงามแน่
ต้นเฮาสองต้นเฮายังได้ต้นหนึ่งคันมันบ่เป็นนะ
แม่นๆครับ
มันหน่อยสิไปพลา
ครับ
ดสองนะ
อืม
บ่ได้ต้นหนึ่งก็ได้ต้นหนึ่งบาดนี้
โอ้ปัญหาตัวสำคัญคือฝนมาพาเนาะ
ฝนผ่า บาดนี้นี่ ต้นเดียวนี่เบิ่งสิล่ะ
เออ
ใส่ปุ๋ยซ้ำกัน
ครับๆ
แต่ว่าดอกบ่หลายทอเด้บาดนี่ดอกบ่หลายทอ
อืม
ม่วนคู่น่ะเป็นจังได้นี่
โอ